สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
นะใส่ก่อนหมู่ห้วยเฮ็ดตัวนี้
มาขุดมันเด้อพี่น้อง แม่น้องไอจ้ะ
เฮ็ดหยังแม่น้อง
มาขุดมันจ้ะเฮ็ดเพิง
โอ้เฮ็ดเพิงพี่น้อง
เฮ็ดน้ำพาน ใส่ละประตูกับอันแม่มันสิ
โอ้ ปุ่นอยู่ทางปุ่น สวัสดีครับมาเด้อครับสายเห็ดสายมันครับพี่น้องมื้อนี้พาทีมงานครับขึ้นโคกขึ้นเล่าครับพี่น้องมื้อนี้เอาลองเบิ่งสิได้บ่ได้สิหมานบ่หมานครับอ่ะ เห็ดดอกจอกพุ่นนะ เอาลองเบิ่งพี่น้องสิได้บ่ได้สิหมานบ่หมานครับมื้อนี้ครับไม่ตู้ออกงานครับมื้อนี้อู้ยอีบูดเล่าออกงานเด้อครับมื้อนี้เอาลองเบิ่ง ทางนั้นใจเย็นครับพี่น้อง เอาละครับ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ โอ้มาหาอันมันเพิ่นสิได้เห็ดที่ประตูบาดเนี่ย มาเบิ่งเห็ดมางามกระดอกกระเดียแท้
อิหยังหรอวะ
เห็ดแดงพวกน่ะ
แดง
พวกน่ะ น่ะ
แม่พี่น้องเฮ็ดแดง
เอ้ยงามคัก
จ้าสวัสดีจ้าได้เฮ็ดแดง
ขนาดบางกกใหม่เราเพียกออกปานกับปลอมพี่น้องวัดดี
ตากล้องพ่อ
ฮะ
อันมีตู้กับพ่อเราเด้
ที่พอเราบ่โอ้เห็นน้ำฟ้านตัวนี้
นั่น แม่นได้น้ำแมวมันสิน้ผุนแมวมันสินพ่ออยู่ผุนหลาย
โอ เอาไปเบิ่งทางนั้นกันนะยินแต่ว่าฟ้านฟานฟานฟานมานะ เอาเราบ่ เฮ้อ วนเขาเชี่ยวเห็ดทำฟ้านทางผุนอยู่ มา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 พี่น้องมา มาเด้อครับคุณแม่คุณตาคุณยาย เฮ้อไม่หยัง แนวเห็ดอิหยังคันนี่ เนี่ย นี่แหม่ เห็ดอิหยังนี่
เบี้ยดอกว่าปุ๋ยแม่น
เจ๊ เดี๋ยวไปทางพุ่นเกิน นี่เด้เห็ดน้ำฟ้านกำลังนี่ดอกหนึ่งกำลังเกิด
ได้ โอ้ยมันน้อยอยู่เนาะ
นี่เด้เห็ดอันเห็ดเพิง
โอ้ยแม่นบ่
นี่แม่นบ่
โอ้ย
เจ๊เอา
เห็นน้ำพานพี่น้อง
ไปเบิ่งแม่น้องไผ่กันพี่น้องเราว่าเห็ดแดง
โอ้นี่เด้
เห็ดหยัง
เห็นน้ำพาน
โอ้เห็ดน้ำฟ้านกำลังเกิด
มันต้องเกิดสิได้เก็บเห็ดนี่เฮา
เอาต่อไปนี่เฮาสิบ่ได้มาเอาเห็ดทำฟ้านดิพี่น้องมื้อนี้แนวแซ่บเด้อ
เอ้ย ไปบ่นี่
นี่เด้ไข่หนึงอ่ะพี่เด้ไข่หนึงอ่ะ
เอา โอ้ยพี่น้อง้
โอ พี่ไข่หนึงพี่ไข่หนึง
ไอ้นั่นแค่นึงอ่ะโอ้ยเลยพี่น้องก็ต้องเกิดเพียเพียเพีย
มาทางพี่มาทางพี่มาทางพี่
โอ้ย
พี่
พี่น้อง เบิ่งแน่
ใส่
เห็ดแดง
โอ้อดบ่ได้เรามาก่อนพี่น้อง
ดอกไงพี่น้องเห็ดน้ำพานยันบ่มได้มาเคลียร์เห็ดน้ำพาน
โอ้เห็ดทำฟ้านกำลังเกิด โอ
น้ำพ่อบางหันเพิ่น้ก็ได้ถุงหนึ่ง
โอ้เห็ดน้ำฟ้านอ่ะ เอาละครับมีผู้ใดหัวซ่ามันเลยพี่น้องบาดนี้ เอามันลงไปกูสิหาเห็ดนี่มันจะว่าได้เนาะ เอาละครับมื้อนี้ไม่มีตู้ออกงานเด้อพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ครับ
ได้แล้วสองไข่แล้ว
ใส่แล้วสองไข่แล้วว่า โอ้ ใส่
เห็ดน้ำพาน
ใส่ทั้งสี่เรากำลังเกิดเห็ดน้ำฟ้านกำลังเกิด
นี่ล่ะนี่
นี่พี่น้องเห็ดน้ำฟ้าน
ไข่หน่อยเนาะเจ้าเจ๊
เอา มาหมดแล้วคันบ่แย่งเราบ่ไปมาง่ายเด้ไม่ตัว
มัน เนี่ยได้สามแล้วเด้อ
เพิ่นน่ะยางๆออกแดดได้เหลี่ยมตาอีบูดว่ะ เอาพี่น้อง
มันห้อยมาแต่หม่องแมวสินได้
จ้าแม่น้องวศินจ้ะ
โอ้มันห้วยออกมาเดี๋ยวอุ้ยหุยเลยพี่น้องเอ้ย
ถึงแล้ว
หลายไข่
เอาอยู่หันสะเกินมันหาเห็ดสะเกินพอนะ กำลังมัน
โอ้ยคันพ่อคือแมวสินพ่อว่าหันก็เป็นตะมันเด้มันอยู่แปลนๆ
ตะเก้านั่นละอันพ่อก็เพิ่งได้ละพี่น้อง โอ้เห็ดน้ำฟานกำลังเกิดเนาะไข่ออปอไอเปียอยู่ นี่ คือมีเห็ดไข่ยามนี่
เออเห็ดไข่อีหลี
ใช่
เนี่ย
โอ้เห็ดไข่อีหลีแม่ขาบักใหญ่
ขาบ่ใหญ่
เอาขาไว้
เห็ดไข่พี่น้อง
คือบ่หาในห้องตองห้องตาเนี่ย
หามันบ่ทันได้เห็นอยู่ไอ้
อีก เฮ้ย
เนี่ย นั่นน่ะ
ปลาดอกบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
เห็ดไข่พี่น้อง
พี่ออกกันนะ พี่งานนี่ออก ปุ่นพี่น้องเอ้ยเห็ดพี่น้องเห็ด
เห็ดไข่
อยู่หัดสะเกินมันเอาเห็ดสะก้อนตัวขาบักใหญ่หนึ่ง
พอยังก็เอาพี่น้อง
ลงไป เป็นไหนพออีกไป
บ่ บ่ทันพ้อ
รอกันเรื่อยๆครับพี่น้อง มันก็อยู่หันสะเกินเด้อหาเห็ดเกินบาทนี่
เห็ดดอกจอก
ตัวเนี่ย
แม่น
กินได้บ่ล่ะ มันแม่นบ่ไอ้กิจ
แม่นนะเห็ดเผิ้งดอกจอกนี่ทางนี้มันเป็น
จักแล้วบ่เคยเห็นจักเทื่อ อ๋อดอกจอกก็ดอกจอก
เอากินซะ
เนี่ย ผู้พ่อก็บ่มั่นใจพี่น้องเอ้ย มาเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว
เริ่มอุ่นแล้ว
เห็ดนี่หยังเห็ดตายเบี้ยที่ทำเนี่ย
ไปละ
ผู้รู้อยู่นี่
จับเบิ่งในแผงเบียร์กิน
จักบ่เคยเห็นเป็นดอกจังซี่
แย่ค่ะ
มาเคลียร์หน่อยๆหนึ่งบ่ปุ๋ย
เอา
ว่าสิลองเบิ่ง
ลองก็ลอง
หอดหัวมันแล้วเดะล่ะ
เพิ่นก้นจิโปมบ่ อาปาด
เนี่ยเดี๋ยว
เฮ็ดได้สิก้นถึง
จ้ะ
ปาดพูดให้พี่น้องเอ้ย เขี้ยบักใหญ่ ลองเบิ่งครับแม่น้องไผสิได้หัวใหญ่บ่พี่น้อง
เอาพี่น้อง
เอา ลองเบิ่ง
เพี่ยพูดน่ะ
หากไม้ใหญ่
มันสิเป็นหยังเด็
มันบ่ไปทางพุ่นดอก
นั่นน่ะ
เอาลุ้นกันครับ
รุ่นกันเด้อพี่น้องพูดน่ะ เสร็จแล้วค่อย
โอ้ยบ่ทันเสียได้คนได้อยู่ โอ้จะว่าดังปังๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ยพี่น้องข่อยพ้อเห็ด
เนี่ย
<laughs>
โอ้ยเอานี่ดอกนึงเอา
นั่นเอาใส่หั่น
ปักลงไปพี่น้อง
เดี๋ยวหันหาหม่องมันบ่นั่นก่อน
เอาให้เล่าคนจังน้อยกันพี่น้อง หากว่าไงแล้ว
หาก มันก็สิเหลือย้อนหากไม้นี่ล่ะ
คนบ่คนมันบ่
บ่น่ะ บ่มีหม่องสิลงเอาโลดนะ
พี่จะมาทางพี่บ่เนี่ย ไปทางพี่ครับ เขี้ยไงบ่เขี้ยเนี่ย
นี่เสือบอยู่ อุ่นเที่ยนั่น
ปะโตไม่ตู้ก็ได้เขี้ยบ่ไงแต่ว่า
ของเนี่ย หลายหม่องหลายเที่ย
เบ้อ
หลายเชี่ยเด้
คนน่ะเอาปะโตไม่ตู้เป็นแล้วตัวบัดนี้เราขุดอ้อมแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
หลายเชี่ยได้ว่าปุ๋ยมันถึงพอให้ <laughs> บ่ไก่อยู่ดิ
เอาลองเบิ่ง
บ่ไก่ได้แล้ว
เพียเสาะข้าง
เอาลองเบิ่งพี่น้องบัดนี้
ไปหาใบตองมาให้อัน
เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันเด้อว่า
เฮ็ดเป็นสัตว์
ให้เฮ็ดใจดีๆก่อนเถอะ
เอา เราบ่เสร็จเราเลยโซนหอนเงาไม้บ่ได้ลง
เงาไม้เจ็บๆมันลงใส่เงาไม้คักๆเด้ เอาซ้ำนี่แหละว่า มันลงใส่เงาไม้
โอ้ตะลุ่นของแม่น้องไผอยู่เบิ่งเจ้าเบิ่งเขี้ยพุ่นน่ะ
ปลาเชี่ยปื้อ
พุ่น
โอ้โหเห็นแล้วเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว
พอแล้วเห็นไปเห็นไป
พุ่นสั้นกิ่งดิ่งออกจากหากไม้อยู่ดอกพุ่น
ปาดปาดปาด
มีการลูบโชว์อีกพี่น้องเอ้ย โอ้หัวบักใหญ่เลย
พี่น้อง
แม
หัวใหญ่เลยเชี่ย
เอาแต่มันสิเลี้ยวไปทางไหนเถอะ
่ม เอา โอ้ยผู้ใดก็มองขามเล่าแต่นอนนี่แหม
โอ้เฮ็ดน้ำพัน
เฮ็ดน้ำฟ้าน นี่ เอาเราเบิ่งกันแล้วเราเอาผู้เดียวเลยเหรอไม่ใช่ตู้นี่
ว่าแม่ อันที่ได้คนน้ำมูมันได้จุ่มเดียวว่า
โอ้คนน่ะแม่โคตรน้อยโอ้ขาดก้อนนี่มีตู้จะเพิ่งดึงขึ้น
เดี๋ยวบ่ทันดึง
ป๊าดมีตู้กับหัวบักใหญ่
บ่
3-4หัวอยู่นำกันหมด
แม่นหัวเดียวเด้หัวเดียว
เอาเบิ่งซั่นแล้วโอ้ออกงานเราเป็นมวยได้พี่น้องเรากดดันเราบ่ได้มานำหมู่ว่าหั่น
เนี่ย
เนี่ยมันหักเลยมีตู้
จังหวะนั่นน่ะ
เอา
ปาด
ตัวน่ะจ้อเขาจ้อเขาแล้วพี่น้อง ขาดซะเนาะ
โอ้ยขาดแล้ว
นานถึงว่าแล้วพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เอาลงอีกเอาลงอีกแค่ในขาดคัก เอา
บ่ขาดมันกับเขาตาบ่หลุมนี่ล่ะ
ปวดน่ะ อย่าเบิ่งเด้อพี่รุ่นบัดนี้เพิ่นตู้อะไรคักก็ได้บัดนี้ โอ้เราล้มซะเนาะ
เราอยากมาอยู่เด้เราบ่ทันได้หญ้า
ปาก มันก็กว้างอยู่แต่ว่าจอมลงจอมลง
เว้ยมันเบิ่ง
พี่น้อง ขุดลัดก็เลยอันไงเบิ่ง
โอ
ตั้งอันต้นไม้บ่ยา
้
สุดแล้ว
สิว่ามันแย่ลงอั่นไปถือหากไม้แล้วมันบ่ไปต่อ
แม่นนี่
เอา
ไปซ้ำนี่ล่ะ
หมดแล้วติ
เดี๋ยวเบิ่งอีกก่อน
แน่หามันแย่ออกทางอื่นแหมข้อยว่ามันต้องมีอีกพูนถึงว่าตัว
โอ้ยพี่ มีอีกพี่น้องมันแย่เขา
อันออกจากหากไม้แหม
แย่เขา
เอา ว่าอยู่เชี่ยใหญ่ปานนี้คือสิมีส่ำนี้ เออเป็นไดเชี่ยไม้เอานำเข้าไปนำเข้าไป
เฮ็ดจังสิตัดได้
อีก อีก
อย่าโยกพี่ <laughs> บ้าปุ้ย
เอารอเล่าซ้ำหางไม้พี่น้องเราก็ละ
ลาดตัว
อย่าใส่ยุพอนะ อ่ะไปต่อพี่น้องเป็นรุ่นน้ำไม่ตู้พุ่นดอกกำบักใหญ่บักง่างใหญ่เต็มงามมือเราผู้ดื้ออรด เอาเราคอยโซ่ขึ้นมาแล้วพี่น้องไปเบิ่งน้ำกันครับเบิ่งคอยโซ่คอยโจมขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
อุ้ย แล้วว่าพ่อให้ยาอีกแน่เด้อปะน่ะ
ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
พ่อปุ้ย
ปาดหักตัวมีตู้
แม่นได้เครื่องเดียวพุ่น
โอ
เดี๋ยว้จั
บักหลายเลย
งใดก็ต้องนำเอาให้ได้
เอามันบ่กล้าแดนขอปลาดอก
แม่น
โอ
เนี่ยหนึ่งหัว้ สองหัว
เอามานะเด้อแอดมินมานี่พุ่น
สามหัว สี่หัว
สี่หัว
โอ้ยสมให้พรแม่อยู่ดอกเอา
นั่น พุ่น
เนี่ยมันน่ะ
โอ
ให้รุ่นลูกให้พร
้ โห
มันแล้วมันแล้วป้าปุ้ยเฮ้ยดีใจ
เอานอนหลับบ่บูพี่น้องมื้อนี้
ลูกให้พรแม่
เอาใส่ ปาด
ปวดกายปากกระตาคือหมู่แล้วเว้ย
มันๆเด้อแม่เตี้ยเพิ่นน่ะ
มันมาเด้อแม่มื้ออื่นมื้อฮื้อมากินเด้อสิว่าดิเนาะ เอาลุ้นกันต่อครับแม่ห้องแม่น้องไผมันแซ่ออกจากหากไม้พะนะ
มันยังมีอยู่มันบ่
ไปทางไหนล่ะ อสมเราไปทางไหนคือมีแต่
ไปหาให้เราในเขี้ยดำอ่ะ
มันบ่ได้น้ำหมู่พะนะ
เดี๋ยวแม่มันสินบ่ทันได้เห็น
เอาละครับเชียร์นี่ก็จังคือกันครับพี่น้องวันนี้ลุ้นกันเด้อพี่น้องเอ้ย
จังอยู่พี่น้อง
ว่าตัวไม่ตู้ด่าคือหัวสูงกว่าหัวเจ้าบาดนี่
เบิ่งเอาลาไปเด้อ
ได้อีกแล้ว
เอา
ได้อีกแล้วจังซี่ก็ได้
พวน ได้ตัวนั่นลงไปโอ้เราถึงยิ้มทั้งเอาขึ้นมาพี่น้อง คนลุมใหญ่เลยหัวเจ้าสิไหลลงหันเด้อ
ยังขาดอีกเสย
พูนเอานำลงไปโอ้เงาเดียวเต็มตาแล้วมีตัว
พี่น้องเฮาถมอยู่เด้อจ้าบ่แม่นว่าเฮาบ่ถม
ผมอยู่เด้
ถมปีรุ่นเขาก็ได้มากินอีก
แม่นหัวใหญ่กว่าเก่าซ้ำ
ป้าดมัน ขึ้นเลิกแต่
ฮะ
สุดดามเสียมเหรอ
สุดอยู่สุดแล้วก็สิพอพี่น้อง
ไอ้ซ้ำเนี่ยก็เอาละใส่ยาวซ้ำดามเสียม เอาหายก็ที่เปลี่ยนตัวลงสนามพี่น้อง
ข้อหักใหม่กันเด้
โอ้เราบ่ยอมมาพี่น้องหัวนี่เอาอีบูดก็ถอดแล้วเด้อพี่น้องเอา
ไม่ถึงอีก
ปาตัวจะขนาดเขียนไปในตู้ยังบ่ถึงเลยอยู่
ยังมาท่านสุดอีกนี่
ปาตู้ได้อีกแล้วที่นี่
ได้อีกแล้วมาท่านสุด
โอ้เอาตัวมีตู้
เอาอยู่นี่น่ะไปเลยบ้าปุ้ย
ห่วย ไปไกลนอกกันพี่น้อง ได้ขึ้นมาคากะไล่หนีพร้อมมาเนี่ย
ไปใส่
ไปเบิ่งน้ำแม่น้องไผ่ตัว
เอาหลุมเดียวอยู่นี่ล่ะ
เอาขึ้นไปทางนี้
ไปก่อนเลย เดี๋ยวขึ้นได้สักกัน
เอา เมียบลงไป เบ้อตาหนีมันคือแน่นอน
ตู้ใจห่อนไหม
โอ้ยยุงกะกัดพี่น้องเอ้ย
ก็ได้ดอกพี่น้อง
เป็นได ขึ้นบ่ ขึ้นไป ปุ่นไม่ตู้ได้ขึ้นมาอีกเรื่อยๆอยู่พุ่นป๊อดหัวบักแง่อยู่ข้างล่าง ขาดตีขาดเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาแล้วพี่น้องโอ้โห ควรน่ะ
ปาด ปาด
อ๋อ
ยังได้ได้คักแท้ที่เนี่ย
เบ้อ
สุดอยู่นะ สุด
พุ่น
สุดสุด
เอ๊ะตู้ห้องตกใจเลยแมวมันสินได้
ว่าพุ่น
นี่หัวเข่า หัวเข่ามันบ่ได้ดอกคือ
มันได้คักแท้
นี่หัวใหม่ โอ้พี่น้อง
บักยาวเลยพี่น้องพุ่น
อันนี้หัวนี่หัวใหม่
ใหญ่คักเนาะได้ยาวคักเนาะ
เอามานี่
มันว่าเด็ดอันขวนมันไว้จักหน่อย
ให้มันเกิดอีก ปาดอันหันเหี่ยวๆได้บ่นั่น เหี่ยวๆมันกินได้โอ้หัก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 
กินได้อยู่ไอ้ปุ้ย ได้แต่ส่วนนี้
เอาได้อยู่ดอกนั่น เอาแล้วมีตู้อีกแล้วพี่น้อง
ยังสั่น
พี่น้อง
หักซ้ำ
รักช่วย
เอาละครับบนอสมเราวนอยู่หักไม้ท่าพุ่น ปาดไปเบิ่งน้ำแม่น้องไปพี่น้องก็จะว่าสุดดามเทียมหมอกอกบาดเลย ปาดมันทันได้สุดอยู่
บ่ทันสุด
เอาจับขาเราไว้นะ พุ่นเราใส่ความสามารถพิเศษขาหนึงเราข้างงามมาไว้
โอ้ยมันได้จักอันไป
เอา โอ้ขอยอยากเบิ่งเด้น่าเราขึ้นไป
ครึ่งหนึงอยู่
ขึ้นให้ไป
เดี๋ยวพ่อตัวนี้เดี๋ยว
โอ้ยเขาไกลบ่ได้
เชี่ยใหญ่น้ำมุยพี่น้อง
เอาหายาเนี่ย
อายาเนี่ยเชี่ยใหญ่
อืม
แม่วันศิลเด้นี่พ่อให้
ฮะ
บ่สุด
บ่สุดเอาปาด
เดี๋ยวขอ ขุดลงไปอีกก่อน
บู๊ยเราบ่ยอมพี่น้องเอ้ย อ๋อ ได้หลุมเดียวพอเลย
ฮอดยายหูกับลูกสาวเรา เราบ่ได้มา
เราบ่ได้มาซ้ำมื้อนี้ ปูนเราบ่ยอมเราสิ เลิกบ่ได้จะสิคุมเอาอีกคือติเดี๋ยวนี้ เอามันสูดดามเสียมเขาเอาเพียง เอาอย่าเราขึ้นมาได้ดอกพี่น้อง แล้วก็เชียร์ใหญ่อุบาทพี่น้องเอ้ยเบิ่งในเชียร์มัน เพียดำปื้อๆอยู่ เอาเราเปลี่ยนท่าใหม่ก่อนพี่น้องเราสิงัดเอาเลยเด้เลี้ยวเบิ่งนี่ เอา เปิดไฟก่อนพี่น้องเห็นหงบ่
น้องเห็นบ่
โอ
ว้ายพี่น้อง
้ ย
อุ้ย
ปาดเจ้าบ่น่าเห็นหักไก่ปานนี้เลย
พูดน่ะ
พวน่ะแม่ว่าแม่นโดนฟืนพี่น้องเอ้ย
บ่ทันสุด
ปาดเฮ็ดคูรูอยู่เพีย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 
เดี๋ยวแม่น้องไปขุดเอาอีกจังหน่อยกัน
เอ้ย ปูนเราพอใจแล้วเต้าจีทั้งหัวพี่น้อง เอา เฮ้ยเอาให้เราคุ้มนี่ล่ะพี่น้องไปเบิ่งทางพูนกัน
ไปพูดน่ะมันยังอีกอยู่นะ
เอา หัวใหญ่เสียดายเอาหลุดน้ำอสมครับเชี่ยใหญ่บ่บัดอสม
บ่ เชี่ยน้อยๆพี่น้องมาพอเชี่ยใหญ่น้ำเพิ่นหรอก
เอา เงี้ยน้องไฟเราขึ้นทันใดอยู่พุ่น
ป้าดน้ำเพิ่นได้อยู่ติ
โอ้ยเพราะว่าทำงานนี่แล้วว่าหันนี่
ไอ้ มันขุดหลุมเดียวแล้วสิได้เมียติแฮะนี่
บักใหญ่เนาะ
ขุดหลุมเดียว โอ้ย
ขึ้นมาแล้วพี่น้องบาดนี่ ป๊า
สุดเลยเห็นว่านี่แหลม
ดสุดพอดีมาสุดดามเสียมพร้อม
สุด สุดเลย
เอาบาทนี่ ข้าไปเอา
หาไฟอยู่เด้อพี่น้อง
เครื่องซะ
เครื่องอยู่
เครื่อง เอาว่าแต่ละเม็ด มันสิหมุนก่อนซะเนาะ
มันพี่น้อง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ใกล้ปากกระตาเลย
เอา
มันสิได้อีกแค่ครึ่งหนึ่งตึ๊บ ถมกันนะพี่น้อง
ถม
หัวมันจัง
ดูหล่อๆนี่
เอา
ถมไปจังสิ เอาขึ้นที่บ่ต้องเอาลงเลย ถ้าคนเอื้อน
สุดหัวนี่สุดหัวเด้อป้าโชค เด้อ เดี๋ยวก่อนเด็ดก่อนบ่ดึงต้นมันขึ้นดอกเอาไว้มันเป็นอีก
เบิ่
นั่น
เอาเขี้ยมาหน่อยตอนนี้
นั่น
ป่วนโอ้
สุดอ่อนหลอดเลยบ่ปุ้ย
เออ
มาหน่อย
แม่นเคลียร์มาหน่อยแล้วนั่น
สุดอ่อนหลอดเลยอันนี้ แม่ม ยากะจังว่าก้นมันสุดหัวน้ำเขาลังเสียแท้
เบ้ยเราภูมิใจพี่น้องเลย
ถมก่อนมัน
อ๋อ
ถมก่อน
นี่พี่น้อง เห็ดขาว เห็ดฟานพี่น้องไข่มันใหญ่เลย เออ เที่ยวเห็ดหำฟานอยู่ โอ้ยพี่น้อง เที่ย อากลากเลย แต่แนวเดียว ฮะเสียน เอานี่ก่อนเร็ว เอาเบิ่งอันนี้ก่อน เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ มาเบิ่งอันนี้ไอ้กิด มาเบิ่งมาเบิ่ง ปาดอื้อหือจนว่าข่อยย่าน มาเบิ่ง มาเบิ่งอันนี้เบิ่งมาเบิ่ง มาเบิ่งแม่มาสินได้หยัง พวกน่ะ โอ้จะบอกกับคนชิงลูกปาด ไอ้ตัว พวกน่ะ
จังไดจังได
แม่
เอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โห
ไปดึกเอาอยู่ใส่
โห
ปาด
ดำนี่เขียว นะ
ไปได้สุดอีกหัก
บ่
เชี่ยเดียว
บ่สุด
ปาดให้ยาจับน้ำเนี่ย
จับเลย
ให้มันยากิน
มันหนักพี่น้อง
โอ้ย
อีกเนี่ยไปเอาส่วนนั่นอีกเนี่ยไป
เอาบ่ถึงสุดดำเสียมเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ย่าเราว่าไปใส่มีดซีรีที่สนอก
ปาดเดี๋ยวยกขึ้นให้ยากินมึงอีกนะพวกน่ะมาแล้วพวกน่ะ
เสียมกับว่าท่านเอาอยู่
พ่อเชี่ยดำ
เขี้ยเขียว
เชี่ยพ่อแล้วบ่ดิ
ปาด
เขี้ยเขียว
โอ้ยนี่ว่ายาซ้ำ
เชี่ยเขียวเตี่ย
เชี่ยเขียว
เขี้ยเขียว
เอา
มันอยู่น้ำกัน
เฮ้ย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 
ออกเอาดึงออกกันน่ะ
โอ้ลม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 
อย่าออก พี่น้อง
เอานอนไว้นะ
โอ้มันอยู่น้ำกันเตี่ย
อย่าออกอย่าออก
สาม
ปาดปาดอ่ะปาด
สามอันสามหัวคือสี่
สี่
ขอเป็นโดนฟื้นถือมาที่แรก
เสียมกับว่าเอาพุ่น
แม
น้ำหาเสียมเห็นบ่เนาะ
่ม
เชี่ยเขียวบ่
หักซะเนาะ
หักหัก
เขี้ยเขียว
เตี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เขียว
ไปหาเฮาไปหา
ไปเคลียร์มาหันเนี่ยนั่น
เดี๋ยวสิพาไป
เอาทางไหนทางไหน
เตี้ยอยู่หม้องไหน
ไปว่ามันนั่น
อันนั้นไหม พ่น
ฮะ
ยังคอยได้
ป้าอยู่หม้องใด
ไอ้หยังนั่นว่าปุ้ย
นั่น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 นี่สื่อ
เอ๊ะมัน
ไปตามมาไปพี่ละเฮา
นั่น เย
ป
เอามันแมวมันกิ
็
าดพี่น้องเอ้ย
นแหละเฮา
เดี๋ยวมันกินเอาบ่ทันเหยียบ
ปาดปาดปาดอันเดียวกับพ่อ ไปหาเห็ดจักเตี้ยแน่
เอ๊ะ เดี๋ยวหาให้บัดเนี่ย
ไปหาไปหา
มีตู่ตนตกใจ
ป้า งาว่าเป็นงา
เฮ้ยเฮ้ย
พี่น้อง
ไม่ไหม
เฮ้อหากระตาซอยเด้อพะนะ
เอาไล่ได้ลง
อะไรไงลง
ทางใดล่ะเชี่ยมันไป
ปาดตัว
ไปทางเก่าก่อน
เต็มกระตาเลยตัวนี้
ไปหาเอาเสียมกันเด้อบัด
ปาดว่ามันยากิดได้คักจนดาวดีบ่ถึงเราเอานิ้วเราขีบขึ้นมา
นิ้วเตียน
เฮ้ เราลงมาได้เราเอานิ้วตีนขีบขึ้นมา
เดขาลงมา พี่น้อง สุดยอดสุดยอด
เออไปแม่เราหากระตาบ่เห็นบาดนี่ นี่จานให้แม่น้องไอ้เราพี่น้อง
มาปู่จัดให้พี่น้อง
นี่
ยังไงสิได้บ่น้ำหมูบ่
เอาเคียบางไงให้เอาขึ้นโชว์เลยเด้อห่วยสิก้นถึงบ่ล่ะพะนะ ฮะ
ก้นถึงบ่ล่ะพี่น้อง
พอเคียไงก็เป็นอีกอย่างหนึ่งพี่น้องเอ้ย ต้องแม่น้องไผเราเดียวบ่ถึงเราคอยเอานิ้วตีนลงไปขาเราไปหนีบขึ้นมาบ้าหัวดีคักว่ะ
ขาฉีบเลย มันเล่นเลิก เอาขาฉีบเอาเลย
เอาพี่น้องสุดบ่สุดก็สิสุดเอาพะนะ
สุดบ่สุดก็สิสุดเอาล่ะพี่น้องโอ้ยว่าท่านสุดที่ว่าพุ่น ดึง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 เสื้อเถาพี่น้องดุนน้ำกันพี่น้อง
ขาดบ่ขาดไป
ขาดเนื้อว่าขาดขาดเนื้อว่าขาด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอา
พี่น้องใจเย็นๆใจเย็นๆ
ขึ้นมาแล้ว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 
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เอา
พี่น้องสุดแล้วบ่สุดสุดแล้วบ่สุด
โอ
โอ้้พี่น้อง
สุดไป
สุดว่า
สุด แม่นบ่คือมันหัก
สุดบ่หักเลยนะว่าปุ้ยเห็นบ่น่ะโอ้ยหักตัวป้าปุ้ย
เดี๋ยวปีดมาทางนึงก็ได้ หักนั่นข่อยว่าแล้ว
ตายพี่น้องเอ้ย
พู้นน่ะ
สิแล้วอีกพุ่นน่ะลูกมันก็มี
เอา พู้นมีฮอดลูกไหม
โอ้พี่น้องหักซ้ำ
เอา
เอาอีกเอาอีก
พู้น
เดี๋ยวถึงบ่พี่น้อง
เอาเนี่ยตีนในขีบกันมา
<laughs> เดี๋ยวนิ้วยังขีบ
เอา
มันสิขีบได้ปะเนี่ย
ไปโซ่น้ำมูหรอกละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยว
อยู่เลิก
ไปเบิ่งแม่ตู้ทางพู้นกันยังเสียงอึกอักอึกอักอยู่ พี่น้องเห็ดไข่ไง ไม่หยังล่ะ
เฮ็ดหำป้าน
โอ้เหลียงเออเฮอเลยพี่น้องกำลังเกิด
หำป้านก็ได้หำป้านก็ได้
เนี่ย อ้วนกำลังเกิดพี่น้อง
กำลังอ่อนๆเห็ดเด้อจ้ะ
อีกแล้วพี่น้อง
หัวหน่อยๆก็บักใหญ่พี่น้อง
สุดไป
อัน
หักเตะ
หักฝุ่นกี่ดีอยู่ฝุ่นเดี๋ยวสิเอาถึงมาบ่สิเอาโปรตีนคีบออกไปหยัง ว่าเป็นหยังดอกพี่น้อง เด้มาถึง
ได้เอาอันขาแล้วลงไปคีบเอา
กีดี
งามได้งามแต่บ่ปุ๋ย
เห็ดแดง
เด็ดขาพอ ขาพอ
ง่ายมองพี่น้องง่ายมอง มาโคกนี่แม่น้องอ้อยว่าหาเห็ดดอกเพิ่นนะเศร้าก้นเรามัน
หาเฮ็ดดอก ว่าหันได้เฮ็ดน้ำพันบักหลายพี่น้อง
ก้นบ่ถึงติ จั่งซั้นล่ะเตรียมโซนเสีย
เออเป็นต้นเสียเลยหลงหมู่ใส่ บ่พอ
เห็ดไข่
เนี่ย
โอ้ยเห็ดไข่อีหลี
เอ็ดใครอ่ะ
มาเฮามาปิดเป็นฝากพี่ฝากน้องซะ
เอาหัน อีพี่สองสิ
ไปหยังฝาก
ไปหันไป
จั่งซั้นแหล้ว
น้อง
กันเนาะ
เอา มาโคกนี่ซะมาหมานแต่ผู้นั้นพ้อผู้นี้ได้แต่พี่น้องเนี่ย
พ่อยังไง
พี่มันแย่งพี่น้องพวกเนี้ย
เป็นหยังอ่ะ
ยังอ่ะ
เนี่ยคือบ่เห็นพี่แม่พี่แม่
เห็ดไข่เอ้ยมางาม
ไปฟ้าเห็ดผู้รู้อยู่
พี่แม่ เนี่ย
โอ้โคกนี่คือมีเห็ดไข่พี่น้อง
มาดคือขาใหญ่แค่แต่
นี่คือกันกับผู้พ่อเอาขาโกนพ่อพี่น้อง
ขาโกน
อีพี่สองซะพี่น้อง
ฮะ
อีพี่นี่ก็ได้เครื่องตา
ได้ตาหนึ่งแม่น้องไอ้กับแม่น้องไผ่ได้ตาหนึ่ง
ตาหนึ่ง
ใส่มาเบิ่งผลงานกันนะพี่น้อง
แล้วตาหนึ่ง เอาไว้รถแล้วพี่น้องอันนี้เห็ด
ตาที่สองจ้ะเนี่ย
นี่
บัดนี้แม่นสินขอเต็มตาซะ
นี่ตาที่สอง
นี่ของไม่ใช่ตู้
นี่ของแม่มัน
ตาที่สอง
นี่
สิน
แล้วเด้อ
แม่มัน
ฮะ
พี่น้อง
สินมัน
EP แรกครับพี่น้องเอาฝากพี่ฝากน้องซะ
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกแรงแชร์แรงใจเก้าแล้วพี่น้อง หมันอยู่เด้อพี่น้องว่าได้อยู่ได้กินอยู่ขอบคุณหลายๆจ้ะ
เอา
สวัสดีจ้า
จ้า
สวัสดีครับ
พอกันอีก
อีกพอกันอีก EP 2เด้อพี่น้องเอ้ยสำหรับ EP แรกครับถือว่าหมานสุขุมสุขคนครับพี่น้องมื้อนี้
หมัน
เอาลุ้นกันอีกต่อไปลุ้นกันอีกเรื่อยๆครับพี่น้องมื้อนี้
คือว่าหมันเด้เนี่ย
สิได้บ่ได้สิหมานบ่หมานเอาเบิ่งกันอีกรอบนึงนะพี่น้องเด้อ